เข้า map Livetopia นะคะ วันนี้นะคะเรานะคะจะมารีวิวบ้านหลังใหม่พร้อมว่าวันนี้มีไอเทมอะไรเข้ามาบ้างนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยค่ะก็จะมีไอเทมกวางเรนเดียร์นะคะ แต่ต้องซื้อเนาะแต่เราก็ไม่ได้มี Robux แต่เราวันนี้เราจะมาขี่รถตัวนี้นะคะ คือมันเหมือนเป็นรถพวกเคยเห็นไหมรถที่มันอะไรนะ เกี่ยวเฟืองอะรู้จักปะ ใครรู้จักบ้างเขาเรียกว่ารถอะไรนะเราก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่รถนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะขับยากจริง ๆนะคะ แล้วก็เลยจะไม่ใช้รถนี้ในการพาแต่เราจะใช้ม้านะคะทุกคนจริงๆเราเข้ามาเล่นแบบนี้กับเพื่อนจริงๆก็มีโอกาสอัดแหละแต่อัดไปแล้วมันไม่มีเสียงไมโครโฟนนะคะ เพราะอะไรเพราะเราลืมเปิดไมโครโฟนและอัดไปตั้งเยอะแล้วก็เสียดายเนาะเพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยก็นอนเร็วด้วยนะคะแล้วก็เลยไม่ได้แบบ นั้นเนาะนี่วันนี้จะมารีวิวบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านที่เพิ่งมาใหม่นะคะทุกคน นี่นะคะรอบตัวบ้านของเขาเนี่ยจะเป็นพวก ตรงนี้นะคะจะเป็นพวกปาร์ตี้วันคริสต์มาสนะคะแบบสามารถช่วยเพื่อนมาปาร์ตี้ได้ตรงอื่นก็จะเป็นรั้วของเขานะคะที่เขาสร้างขึ้นมา แล้วก็มีหิมะด้วยเนาะเพราะว่านี้ก็หน้าหนาวแล้วนะคะ ในเมืองนี้ก็ หน้าหนาวแล้วนะคะเราล็อกบ้านเป็นส่วนตัวเลยไม่มีใครเข้าได้นะคะ ก็นี่นะคะจะได้ประมาณนี้เนาะ เขาก็จะเป็นประมาณแบบเอารั้วมากั้นไว้แบบให้แบบความอบอุ่นแก่เรามีไหมมีหญ้าเป็นไม้ติมด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยาก add เล่นด้วยก็นี่ค่ะ ชื่อตามนี้เลยนะคะ เราจะเข้า map Livetopia ประมาณตอนเย็นๆนะคะ แล้วเราจะมาสร้างบ้านตรงนี้ประจำเลยนะคะจำไว้นะคะ#10สามารถเดินเข้ามาหาเราแล้วก็พิมพ์ภาษาไทยกับเราได้เลยค่ะเราจะได้รู้นะคะว่าเป็นแฟนคลับ นี่นะคะนี่ก็จะเป็นที่นั่งแบบชมวิวทำงานนะคะก็ดีมากเลยนะคะก็ทำออกแบบมาได้ดีที่สุด ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ คือชั้นตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงบ้านนะคะ เป็นระเบียงที่สวยๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็น ประตูนะคะ ประตูตรงนี้ก็ สวยมากตรงนี้ก็จะเป็นแบบพวกแบบให้เอาตุ๊กตาหมีวาง เป็นคอลเลกชันที่เราเก็บมาได้นะคะ ก็วางลงไปได้เลยนะคะ มันจะมีคอลเลกชันให้เราเก็บอยู่นะคะ ก็เก็บแล้วก็วางลงไปได้นะคะ พอเราวางครบแล้วก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ ใช่ เสร็จแล้วนะคะนี่คือโต๊ะอาหารแล้วก็มีพุ่มไม้สวยมากโคตรสวยเลยค่ะทุกคน นี่คือพุ่มไม้นะคะ นี่พุ่มไม้สวยมาก แล้วก็จะมีอบแล้วก็ทำอาหารแล้วก็ทำแล้วก็ทำอันนี้ไม่มีเมนูใหม่เข้ามานี่ก็จะเป็นที่เก็บจานนะคะ เป็นที่เก็บวัตถุดิบนะคะ ไม่สามารถหยิบมาใช้ได้เนาะ ก็เป็นของตกแต่งเฉยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ทำอาหารคนก็อาจจะอยู่แล้วนะคะ นี่คือไมโครเวฟสามารถเวฟได้สามารถเอาอาหารเข้าไปเวฟได้นะคะ แล้วตรงนี้นะคะเป็นที่ล้างมือ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทำอาหารแล้วก็ทำน้ำแล้วก็ทำ พุดดิ้งนะคะพุดดิ้ง โต๊ะเขาจะเป็นม่านสีชมพูนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ผ่อนคลายที่โปรเจคเตอร์หรือเปล่า ใช่เปล่า นี่ใช่โปรเจคเตอร์หรือเปล่า หยิบรีโมทไม่ได้อีกโคตรเจ๋งเลย อันนี้คือจะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าเปิดยังไงเนาะก็ไม่เป็นไร เฮ้ยตรงนี้คือภาพอะไร อ๋อ โอเคนะคะเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว นี่คือห้องนอนเหมือนกันนะคะ จะเป็นห้องนอนที่ติดกับระเบียงบ้านอย่างนี้เลย เขาจะมีคอมให้ด้วยเนาะ นี่นะคะมีคอมให้เล่นด้วย แล้วก็ จะมีที่นั่งผ่อนคลายด้วยนะคะ แล้วก็ที่นอนสีเขียวๆนะคะเข้ากับธีมวันคริสต์มาสเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำสีชมพูนะคะทุกคนที่สวยมากๆแล้วก็มีเครื่องกรองน้ำด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็คือลิฟต์นะคะทุกคน คือบ้านนี้คือเขานั่งแล้วก็สามารถกดได้เลยว่าจะไปชั้นไหน นี่ชั้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะถึงชั้นสองแล้ว ชั้นสองก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ทุกคน เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ ทุกคน นี่ก็เป็นระเบียงบ้านตรงนี้เหมือนที่เรารีวิวไปเมื่อตะกี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำสีเขียวเป็นห้องน้ำเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่มากเหมือนด้านล่างนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นที่นั่ง สองที่นั่ง เพราะอันนี้สำหรับนอนด้วยกันสำหรับคู่ภรรยานะคะนอนด้วยกันได้เนาะก็จะมีคอมแค่หนึ่งโต๊ะนะคะ แล้วก็ มีสำหรับ cast เกม ต่อไปคือชั้นสุดท้าย ชั้นที่สามไป ถึงยังอ่ะ นี่คือชั้นที่สามก็จะเป็นห้องนอนเหมือนกันค่ะทุกคน แต่นี่จะเป็นห้องนอนแบบเจ้าหญิงนิดนึงนะคะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลิฟต์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนะคะ ห้องที่ เล่นเกมเหมือนกันแต่เป็นหน้าจอสีชมพูนี่ก็เป็นตู้ใหญ่มากเล่นซ่อนแอบได้เลยนะเนี่ย แต่ห้องนี้ค่อนข้างมืดนิดนึงเนาะ เพราะอะไรก็ไม่รู้นะคะตรงนี้มันมืดไปนิดนึง ก็เดี๋ยวเรามีแค่นี้นะคะที่จะรีวิวนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะเดี๋ยวใครที่อยากเล่นแบบนี้นะคะ หรืออยาก เอ้ยเดี๋ยวใครที่อยากเล่นแบบนี้ หรืออยากเล่นเกมนี้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ส่วนวันนี้นะคะเราจะมาดูนะว่าการแต่งตัวของเขาได้มีการ reclass อะไรไหมนะคะ อย่างเช่นเขาจะเพิ่มมานะคะคือ ที่เขาเพิ่มมาเนี่ยก็จะเป็นชุดวันคริสต์มาสนะคะ นี่นะคะก็จะมีชุดหลายชุดมากเลยนะคะ นี่นะคะเราเลื่อนให้ดูเลยนะคะ มีชุดหลายชุดมาก เป็นชุดวันคริสต์มาสของที่พี่จุ๊บแจงใส่ของพี่แป้ง พี่ปางใส่ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน นี่นะคะก็จะเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนดูดิ ก็จะมีชุดแบบนี้นะคะ เป็นชุดกวางเรนเดียร์นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชุดประมาณแบบเหมือนตอนนอนนี่คือชุดแบบไม่แบบโชว์พุงนิดนึง นี่ก็เป็นชุดธรรมดานะคะ นี่คือชุดธรรมดาเนาะแล้วก็มาดูส่วนของกางเกงกางเกงก็จะเพิ่มมานะคะ คือจะเป็นอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ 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 อาจจะดูไม่ทันเลยนะคะ คือเพิ่มมาเยอะมาก อันนี้ไม่ใช่ อันนี้นี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ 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 เพิ่มมาเยอะมากๆนะคะ ส่วนตรงสร้อยเนี่ย รูปสร้อยเนี่ยก็จะมีของเพิ่มมาก็จะเป็นทรงผมนะคะ นี่นะคะ ทรงผมเยอะมาก เพิ่มเข้ามาเยอะมาก เพิ่มมาถึงอันนี้นะคะ ทุกคน นี่สวยมากเลยเว้ยนี่คือหมวก นี่นะคะ มีแบบน้องกวางเรนเดียร์แต่ผมที่เราใส่นะคะ คือผมนี้นะคะ ทุกคน แล้วผมที่เรานอนก็เป็นผมนี้นะคะ นี่นะคะเราจะใช้ผมทรงนี้ในการออกไปด้านนอก แล้วก็หมวกค่ะ เขาเพิ่มมาแค่หมวกสองหมวกนะคะทุกคน นี่คือเราจะใส่หมวกนี้ว่าสวยมากๆเลยนะ ส่วนแมสเนี่ยก็จะเพิ่มมานี่คือที่ดูดน้ำแล้วก็แว่นนะคะ แล้วก็ที่ปิดแมส แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ตุ้มหูแล้วก็แว่นกวางเรนเดียร์นะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ สวยมาก อันนี้นะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นอะไรนะ เขาเรียกว่ามันเป็นกระเป๋าวะ อ๋อเขาเรียกว่ามันเป็นอะไรนะ ไม่รู้ว่ามาเขาเรียกว่าเป็นตัวอะไรไม่รู้นะ แต่ที่รู้ๆคือสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปีกของเรานะคะ ปีกที่สามารถกระพือกระพือได้นะคะ นี่คือซานตาคลอสนะคะ นี่ซานตาคลอสใส่อันนี้หน่อยละกัน อันนี้คือใส่กระโปรงเป็นซินเดอเรลล่าเลยนะคะทุกคนก็สวยมากๆเลยนะ วันนี้ก็จะอาจเป็นเจ้าหญิงนิสนิสนะคะ เพราะว่าไม่ได้เป็นนานแล้วเนอะก็อยากเป็นน่ะ ก็แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกกระเป๋าให้มันเข้ากับ นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแต่งตัวให้มันเข้ากับอันนี้ดีกว่าเนาะ วันนี้จะมาแต่งตัวให้มันเข้ากันนะคะ นี่นะคะเราจะมาแต่งตัวเป็นแบบให้มันเข้ากับอันนี้เป็นแบบเหมือนเจ้าหญิงนิดนึง ให้เกียรติเป็นเจ้าหญิงนิดนึง นี่ขอชุดนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็กางเกงเนี่ยขอเป็นแบบนี้แล้วกันนะคะ นี่นะคะก็เป็นการให้เกียรติเลยนะคะนี่นะคะเข้ากันเลยนะคะและจะสังเกตว่าเราจะใส่ชุดนี้นะคะ เวลาออกมาด้านนอกนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ใครที่อยากเล่นกับเราก็ตามชื่อนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย